สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่ดินแปลงสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งแปลงนี้เนี่ยด้านหลังติดแม่น้ำเพชรบุรีเลยค่ะ บนเนื้อที่สี่ไร่สามสิบแปดตารางวา บรรยากาศโดยรอบเนี่ยก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะคะ บนพื้นที่เขียวชอุ่มพุ่มไสว มองไปทางไหนก็จะเห็นแต่ธรรมชาติกับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ อยู่กับความเป็นธรรมชาติ ก็มีวิวต้นไม้นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็เป็นวิวติดแม่น้ำเพชรบุรีเลยค่ะ มีความสะดวกในเรื่องของน้ำประปา ไฟฟ้า เข้าถึงพร้อมใช้เลยค่ะ การเดินทางก็สะดวกนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนหลักเส้น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไปแก่งกระจาน ซึ่งเดินทางเพียง ยี่สิบห้า นาทีก็ถึงแก่งกระจานค่ะ และถ้าเกิดว่าเราต้องการไปโครงการช่างหัวมันนะคะ ก็เดินทางเพียงแค่ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ราคาเพียงไร่ละ หนึ่งจุดสอง ล้านบาทเท่านั้น กับพื้นที่สวยๆแบบนี้ ท่านใดที่สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรหลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ